ในวันหยุดสุดสัปดาห์แอชลีย์ต้องการไปงานปาร์ตี้ที่เพื่อนร่วมชั้นของเธอเป็นคนจัด แต่พ่อของเธอไม่ให้ไป แอชลีย์จึงถามว่าไปเยี่ยมปู่กับย่าแทนได้ไหม พวกเขาเพิ่งย้ายไปอยู่ในบ้านชั้นเดียวที่แสนสวยงามในชนบท คราวนี้พ่อของเธอตกลงให้ไปอย่างมีความสุข แต่แอชลีย์นั้นใช้สิ่งนี้เป็นข้ออ้างในการออกจากบ้านเท่านั้น จริงๆแล้วหญิงสาวไปงานปาร์ตี้ต่างหาก เมื่อเธอกลับมาบ้านหลังวันหยุด พ่อของแอชลีย์ถามเธอว่าทำอะไรบ้างที่บ้านปู่ย่า แอชลีย์เล่าว่าส่วนมากแล้วเธอเอาแต่อ่านหนังสืออยู่บนชั้นสอง พ่อของเธอรู้ทันทีว่าเธอโกหก โดยไม่แม้แต่จะโทรหาปู่กับย่าเพื่อถามว่าสิ่งที่แอชลีย์พูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่า เขารู้ได้อย่างไร แอชลีย์บอกว่าเธอใช้เวลาส่วนมากอยู่ชั้นสอง แต่บ้านของปู่กับย่านั้นมีแค่ชั้นเดียว ผมว่าแอชลีย์ควรบอกเรื่องจริงจะดีกว่านะ ไมเคิลอยากเล่นเกมบนคอมพิวเตอร์ของพี่ชาย พี่ชายมักจะยอมให้เขาเล่น แต่จะเป็นแบบนั้นก็ต่อเมื่อไมเคิลสามารถไขรหัสได้ สำหรับวันนี้คำใบ้คือ เอวา ศูนย์ แคท สองร้อย เบธ ห้าร้อย โอลิเวีย ศูนย์ เอเวอรี่ หืม รหัสผ่านคืออะไร คุณพอจะรู้ไหม พยัญชนะแต่ละตัวในคำจะให้คุณคูณ สองร้อย คะแนน และสระแต่ละตัวจะหักออก หนึ่งร้อย คะแนน คำว่าเอวามีพยัญชนะตัวหนึ่งที่ให้ สองร้อย คะแนน แต่แล้วสระสองตัวก็ทำให้เสียไปอย่างร้อยคะแนน ดังนั้นผลลัพธ์จึงเป็นศูนย์ คำว่าเคทพยัญชนะสองตัวทำให้ได้ สี่ร้อย คะแนน และสระสองตัวก็ลบไป สองร้อย คะแนน ทำให้เหลือ สองร้อย คะแนน ทีนี้คุณน่าจะเข้าใจแล้ว ดังนั้นตามรูปแบบนี้คำว่าเอเวอรี่มีพยัญชนะสองตัวทำให้ได้ สี่ร้อย คะแนน แต่สระสามตัวทำให้คะแนนถูกหักออก สามร้อย คะแนน นั่นหมายความว่ารหัสผ่านคือ หนึ่งร้อย เอสเม่หลงทางในป่าอีกแล้ว เธอเดินเตร่ไปมาตลอดทั้งวัน ในที่สุด ตอนค่ำเธอก็เห็นบ้านที่น่ากลัว ซึ่งมีแม่มดอาศัยอยู่ เอสเม่ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้ว ดังนั้นเธอจึงเข้าไปในบ้าน จากนั้นก็ลูบแมวของแม่มดและขอความช่วยเหลือจากเธอ แม่มดมีบางอย่างให้เอสเม่ทำ ถ้าเธอทำมาได้ ฉันจะปล่อยเธอไป ดูนี่ ฉันมีแอปเปิลสองลูก ฉันต้องการตัดมันเท่าๆกันเพื่อให้พวกเราทั้งสาม ทั้งฉัน เธอ และแมวของฉัน แต่มีดเวทมนต์ของฉันตัดได้แค่ครั้งเดียวนะ เอสเม่จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร เธอควรวางแอปเปิลไว้ด้วยกันแล้วหั่นเป็นแนวทะแยงมุม จะได้สี่ชิ้น แต่สองชิ้นที่เล็กกว่าจะรวมกันกลายเป็นส่วนที่สาม ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับอีกสองชิ้นที่ใหญ่กว่า กษัตริย์ผู้สูงวัยนั้นไม่มีรัชทายาทสืบทอดบัลลังก์แต่เขาต้องการคนมาสืบทอด จึงขอให้คนหนุ่มสาวที่ฉลาดที่สุดของราชอาณาจักรนั้นมารวมตัวกันที่พระราชวัง เขาให้ไข่ไปคนละฟอง จากนั้นก็กล่าวว่า
ใครก็ตามที่ดูแลไข่ได้ดีที่สุด และสามารถทำให้มันฟักออกมาเป็นนกที่สวยงามได้ จะได้เป็นราชาหรือราชินีคนต่อไป
ครึ่งปีต่อมา หนุ่มสาวเหล่านี้ก็กลับมาพร้อมนกที่สวยงามหลายชนิด มีเพียงสกาเลตเด็กสาวคนหนึ่งที่กลับมามือเปล่า เธอบอกว่าเธอทำไม่ได้ น่าแปลกที่พระราชาประกาศให้เธอเป็นราชินีคนต่อไป คุณอธิบายได้ไหมว่าทำไม กษัตริย์ยอมมอบหินธรรมดาแทนที่จะเป็นไข่จริงๆให้ทุกคน ซึ่งหมายความว่าไม่มีใครสามารถฟักให้เป็นนกได้ ทุกคนโกงยกเว้นสกาเลตและกษัตริย์ก็ตระหนักได้ว่าเธอเป็นเพียงคนเดียวที่จะเป็นราชินีที่ดีและมีความยุติธรรม อาริอาน่าอยากมีเงินเก็บบ้าง เธอจึงเริ่มทำงานที่ร้านหนังสือ ในตอนท้ายของวันแรก เธอสังเกตเห็นว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งหายไปจากคอลเลกชันของมัน มันไม่มีบันทึกว่ามีคนซื้อมันไป ดังนั้นมันน่าจะถูกขโมยไป อาริอาน่าเป็นเด็กผู้หญิงที่ซื่อสัตย์ เธอไปหาผู้จัดการและยอมรับว่าเธอไม่ได้สังเกตเห็นการขโมยเลย แต่ผู้จัดการกลับหัวเราะและบอกว่าไม่มีอะไรหายไปหรอก ลองดูที่ชั้นหนังสืออีกครั้ง แล้วลองหาสาเหตุดูซิ คอลเลกชันหนังสือมีเพียงแค่แปดเล่ม เล่มที่เก้าจริงๆแล้วคือเล่มที่หก แต่มันกลับหัวและอยู่ผิดที่นะสิ คุณนายมิลเลอร์มีลูกสาวสี่คน ได้แก่ แอบบี้ เบธ ชาลี และดานี ซึ่งพวกเธอคือแฝดสี่ ครั้งหนึ่ง คุณนายขอให้ครูของเด็กเหล่านี้อนุญาตให้แอบบี้กลับบ้านก่อนหลังจากจบวิชาแรก เพราะเธอมีนัดสำคัญ ครูไม่สามารถแยกแฝดทั้งสี่ได้ และเด็กหญิงทั้งหมดก็อยากแกล้งครูเล่นๆ ดังนั้นพวกเธอจึงให้คำใบ้กับครูว่า ชาลีอยู่แถวๆตรงกลาง ดานีอยู่ทางซ้ายของเบธและทางขวาของแอบบี้ แอบบี้อยู่ถัดจากดานี ที่คุณต้องทำคือช่วยครูระบุแฝดทั้งสี่ว่า ใครเป็นใคร และช่วยหาว่าคนไหนคือแอบบี้ เรารู้ว่าชาลีอยู่ที่ไหนสักแห่งตรงกลาง และเนื่องจากดานีมีบางคนอยู่ขนาบข้างทั้งสองข้าง เธอก็อยู่ที่ไหนสักแห่งตรงกลางเช่นกัน ถ้าชาลีเป็นคนที่สอง ดานีก็ต้องเป็นคนที่สาม และเนื่องจากดานีอยู่ทางซ้ายของเบธ เบธจึงต้องเป็นคนที่สี่ และแอบบี้ก็เป็นคนแรก แต่มันไม่สามารถเป็นจริงได้ เพราะแอบบี้และดานีควรจะอยู่ข้างๆกัน แต่ถ้าเราสลับชาลีกับดานี ดานีจะอยู่ข้างๆแอบบี้ แต่ก็ยังคงอยู่ทางซ้ายของเบธ หมายความว่าลำดับที่ถูกต้องคือแอบบี้ ดานี ชาลี และเบธ แอบบี้จึงเป็นเด็กผู้หญิงคนแรก เพื่อนของคุณนายโจนโทรมาบอกว่าเพิ่งเห็นหนึ่งในลูกชายของเธอในงานปาร์ตี้แต่เธอไม่แน่ใจว่าเด็กคนไหนคุณนายโจนไม่เคยอนุญาตให้ลูกชายไปงานปาร์ตี้เธอจึงถามลูกๆว่ามีใครไปที่นั่นบ้างแต่เหล่าหนุ่มๆกลับปฏิเสธในเรื่องที่ทำผิดกฎนี้โดยมาร์คบอกว่าเขาอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลาจอห์นบอกว่าเขานั้นฝึกเปียโนอยู่ตลอดและอีธานบอกว่าเขามัวแต่เล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่คุณรู้ไหมว่าใครโกหก อีธานโกหกดูสิบนปกเสื้อของเขามีรอยลิปสติกอยู่บริษัทแห่งหนึ่งกำลังจ้างผู้จัดการคนใหม่พวกเขาต้องการความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ดังนั้นจึงไม่ต้องการพนักงานที่มีครอบครัวแล้วเบนและร็อบได้มาสัมภาษณ์งานที่นี่ทั้งสองคนบอกว่าพวกเขาไม่ใช่พ่อและไม่ได้วางแผนที่จะเป็นพ่อคนร็อบมีเรซูเม่ที่ไร้ที่ติแต่บริษัทก็ยังจ้างเบนแม้ว่าเขาจะไม่เก่งเท่าร็อบก็ตามทำไมกัน ก่อนการสัมภาษณ์ร็อบต้องพาลูกสาววัยรุ่นไปเรียนบัลเล่หลังจากนั้นเขาก็เผลอนำกระเป๋าเป้บัลเล่สีชมพูของเธอติดตัวมาด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจผู้เชี่ยวชาญฝ่าย เอช อาร์ สังเกตเห็นและตระหนักได้ว่าร็อบมีลูกสาวหนึ่งคนในเดือนมิถุนายนนักเรียนทุกคนจะต้องมีสอบปลายภาควิชาคณิตศาสตร์อาจารย์มองดูพวกเขาแล้วเข้าใจได้ว่าหนึ่งในนั้นกำลังจะโกงเขาคนนั้นคือใครและอาจารย์คิดออกได้อย่างไร ต้องเป็นผู้หญิงคนนี้แน่ๆนี่คือเดือนมิถุนายนทุกคนสวมเสื้อยืดและใส่กางเกงขาสั้นแต่เธอกลับใส่เสื้อกันหนาวและรองเท้าบูทสูงเธอต้องซ่อนอะไรบางอย่างไว้แน่ๆจอชและคาร์เตอร์กำลังทำอาหารเย็นสำหรับคืนนี้คุณเห็นไหมว่าใครทำอะไรผิดพลาดไป คาร์เตอร์ดูสิเขาใช้ยาเบื่อหนูเป็นน้ำสลัดแทนน้ำมันโดยบังเอิญผมว่าผมขอไม่กินสลัดในคืนนี้จะดีกว่านะ เลียมและโอเว่นกำลังตั้งแคมป์อยู่ในป่าทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นหมีตัวหนึ่งอยู่ใกล้เต็นท์ของพวกเขา เลียมจึงตัดสินใจวิ่งหนีขณะที่โอเว่นตัวแข็งและยืนนิ่งๆใครกันที่ตกอยู่ในอันตราย เลียมหมีมีแนวโน้มที่จะไล่ตามเขาและแน่นอนว่าสัตว์ตัวนี้เร็วกว่าแน่นอนหากคุณเคยพบว่าตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์นี้มันเป็นการดีกว่าถ้าจะใจเย็นไว้ให้ค่อยๆถอยหลังโดยยังสบตากับมันอยู่ พายุกำลังก่อตัวตอนที่มิเชลกับเอมม่ากำลังมีความสุขกับการใช้เวลาข้างนอกมิเชลเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในรถของเธอที่จอดอยู่กลางชายหาดส่วนเอมม่านั้นว่ายน้ำออกจากฝั่งไปเรื่อยๆใครฉลาดน้อยกว่ากัน เอมม่า เธอควรขึ้นจากน้ำทันทีแล้วไปสมทบกับมิเชลในรถ การอยู่ในน้ำในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนั้นเป็นอันตราย เพื่อนสองคน ทอมและเจมไปว่ายน้ำหลังเลิกเรียน พวกเขาพบจุดดีๆ จึงตัดสินใจกระโดดจากหน้าผา คุณบอกได้ไหมว่าใครกำลังตกอยู่ในอันตราย ทอม เขาควรจะตรวจสอบด้านล่างให้ละเอียดกว่านี้ มันมีโขดหินใต้หน้าผาที่เขาเลือกจะกระโดดลงมา พระเจ้าช่วย คามิล่าและราเชลกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ผู้หญิงทั้งสองก็เข้าไปในห้องนอนของลูกๆ คามิล่าสังเกตเห็นโทรศัพท์ของลูกชายจึงตัดสินใจตรวจดู ในขณะที่ราเชลพบสมุดบันทึกของลูกสาวจึงเปิดดูมัน ใครกำลังจะเจอกับปัญหากันนะ แม่ของทั้งสองกำลังทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องในการดูเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น แต่คามิล่ากำลังถูกจับได้ ลูกชายของเธอกำลังจะเดินเข้าไปในห้อง อลิซาเบธและแมคเคนซี่ก็ต่างไปทำงานสาย พวกเขาขับรถเร็วเกินความเร็วที่กำหนด ใครไม่ฉลาดเลย อลิซาเบธมีสิ่งของมากมายอยู่ในรถของเธอ ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุของพวกนี้อาจจะกระแทกใส่เธอได้ ไมค์และเดวิดมางานพร้อมด้วยลุคที่สุดเท่ แต่หนึ่งในนี้เจอปัญหาบางอย่างก่อนการเต้นรำครั้งใหญ่ คุณบอกได้ไหมว่าเป็นใคร ดูที่รองเท้าของไมค์สิ พวกมันสกปรก เขาคงเดินไปงานพร้อม เพราะเขาไม่มีเงินซื้อรถ แต่ผมพนันได้เลยว่าแฟนสาวของเขารักเขาที่เป็นผู้ชายที่ดี ไม่ใช่เพราะเงินในกระเป๋าที่เขามี เมแกนและเจนนิเฟอร์เป็นเด็กผู้หญิงที่ดังที่สุดในโรงเรียน แต่หนึ่งในนั้นจนกว่าอีกคนนึง คุณบอกได้ไหมว่าเป็นใคร เมแกน ดูกระเป๋าเงินของเธอสิ มันดูเหมือนกุชชี่ แต่โลโก้นั้นไม่ถูกต้อง มันจะต้องเป็นกระเป๋าก๊อปราคาถูกแน่นอน แต่เมแกนประหยัดเงินได้เยอะเลย บางทีเธออาจจะฉลาดที่สุดก็ได้ สองครอบครัวกำลังไปเที่ยวพักผ่อน ลองดูพวกเขาดีๆ และพยายามคิดให้ได้ว่าครอบครัวไหนใช้เงินมากกว่ากัน ครอบครัวด้านซ้าย กระเป๋าของพวกเขามีสติกเกอร์ที่แสดงว่าพวกเขาไปเที่ยวเป็นประจำ หรือบางทีครอบครัวทางด้านขวาชอบสะสมแม่เหล็กติดตู้เย็นมากกว่าสติกเกอร์ก็ได้